เข้ามาเข้ามา นั่นแหละตีกูเลยตีกูเออนั่นแหละเออ ตีอีกตีอีกเข้ามาตีอีกสิตีอีกทางนี้ทางนี้ทางนี้ไอ้หนูเออนั่นแหละ พ่นไฟสวยแล้วก็ไงต่อ ทุบเลยทุบเลยทุบเลย ทุบสิ อ๋อจะต่อคอมโบก่อนนะนะ โอเค ได้มา ปุ่มตัวโอแน่นอน เรียบร้อยครับผม กูรอช็อตนี้มานานแล้ว เฮ้ยย่า ตูมระเบิด สุดยอดครับผมโห เยี่ยมจริงๆ แต่เสียดาย <laughs> ได้แค่แรงเอ ผมว่าเราต้องใช้ทั้งอุลตร้าไดนาไมต์ทอร์นาโดแล้วก็ลำแสงสโตเรียมให้ครบสามท่านะคิดว่าคือมันมีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งอะจากในคลิปของที่ผมเล่นด่านนี้แหละเขาบอกว่าถ้าผมกดป้องกันทันมันจะปลดล็อกท่านี้ก็คือ ท่าที่อุลตร้าแมนทาโร่ปาหอกใส่ไทแลนด์นั่นแหละ คือผมอยากรู้เฉยๆว่ามันเป็นยังไงผมเลยมาลองเล่นอีกครั้งนะโอเคเดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยดีกว่า สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมคุณขาวเหมือนเดิมครับผมและนี่คือ Ultraman Fighting Evolution สาม กับ ultraman Agul ครับผม มามาต่อกับอุลตร้าแมนตัวนี้กันดีกว่าครับผมต่อจากไกอาพระรองของเราก็ต้องเป็นอากูอยู่แล้วแน่นอนนะผม ตอนเนี้ยผมปลดล็อกอากูร่างที่สองได้แล้ว จริงๆอยากเล่นร่างแรกให้ดูนะแต่ร่างแรกถ้าไม่ตายไม่เยอะเท่าไหร่ร่างที่สองเนี่ยถ้าไม่ตายเยอะกว่าและดูน่าสนใจกว่านะโอเคจะเป็นยังไงไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่าไปเลย let's go โอ้โห ก็ไม่เท่าไหร่นะ นี่ อากูร่างที่สองของเราเนี่ยครับเป็นอย่างนี้ จะมีแถบดำตรงหน้าอก แล้วก็แถบดำทั่วร่างกายจะหายไปจะเปลี่ยนเป็นตัวสีเงินแล้วก็สีน้ำเงินทั้งตัว เฮ้ยอย่าจ้วงทีนึงจ้วงชอบท่าจ้วงมากเลยอือ อย่า อืมนั่นแหละ ปิ้วอ่าแลกกันไป แลกกันไป เหยียบ อือเฮ้อ โคตรแอคเลยอะว่า ใส่เขาโอ้ยจุกเอื้อ โคตรโหดเลย ฟาดลงไปมาดิโอ้ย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 เฮ้ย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 ยังแม่งต่อคอมโบเก่งเกินอ่ะ มึงก็เวอร์เกินมานี่เลยไต่เสยขึ้น เฮ้ยอย่า โอ้โห เอาเรื่องเอาเรื่อง ท่านี้ครับผม สวยมาก สักบอมไป โอ้โห จุก งานนี้มีจุกครับผมบอกได้เลยว้า <laughs> ยังไงกูก็จุกเหมือนกัน เฮ้ยจับไม่โดนเอาใหม่ ปาดขึ้น สับลง อือ สับฟาด เตะเตะเตะแล้วก็ใส่เขา ปาดลง นั่นแหละ ชักดาบออกมาอุ้ย ให้กูชักดาบก่อนไอ้น้องโอ้ย เอื้อ ชิบหายแล้วเหี้ย ผมว่าตัวสามเหลี่ยมเฮ้ยตัวโอเหรอชิบหายแล้วแรงโคตรเอื้อ ฟาดลงไปก็ได้ เดี๋ยวต่อไปค่อยใช้ดาบแล้วกัน ผมเห็นบางคนนะจัดอันดับให้อากูอยู่ในแรง A ของเกมนี้เลย โอ้โหย อุลตร้าแมนที่สู้กับมันไปแล้ว มันมาอีกแล้วเหรอ เฮ้ย มาตามฆ่าแจ็คเหรอน้องพอดีว่าพี่จัดการแจ็คไปแล้วไอ้หนูอือ จ้วงทีนึง เหยียบ ฟาดลง นั่นแหละ โอ้ยแม่งเอ้ยกูจะเสกดาบแบบเท่ๆมึงไม่ให้กูเสกอ่ะโอ้ จ้วง ปาดขึ้น ปาดขึ้นโอ้ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เฮ้ยยะอีแน่เรียบร้อย ลำแสงตัวเอกเลยอันเนี้ยแรงสุดแล้วทุกคน โอ้ น่าจะพอๆกับแกอาซูพีมแหละ เพลงมากูก็เก่งละมันนี่เลย จับเหยียบ โคตรมันเลย ฟาดลงโอ้ยใช่แม่งแรง มาปิดจ็อบกันด้วยลำแสงนี้เลย สุดจัด คือลำแสงของตัวสามเหลี่ยมเนี่ยผมลืมบอกไปว่า ถ้าเป็น วี สอง อ่ะจะแรงกว่า วี หนึ่ง แล้วก็ถ้าชาร์จอ่ะแอนิเมชันจะเปลี่ยนไปด้วย อัสตรา อัสตาคุง วะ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  อืมโอเค โอ้ย โอ้ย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 สับ สับแหลก เตะเตะเตะ อุ้ย ใส่เขา ปาดลง นั่นแหละ ปาดลง อีโอ้ย รำคาญว่ะ บินขึ้นแล้วเตะแม่งเลยก็ได้อืม อย่างนั้นแหละไอ้หนู สกตุชปอม โคตรแรง ชิง อะไรปิ้ว ปิ้ว เฮ้ยแม่งหลบได้โอ้ยแม่ง ปิ้วเออโดนทันที อืม จ้วงเฮ้ยดาบหมดอะเอาใหม่เอาใหม่ ชิง จ้วง ฟัน ฟันเออนั่นแหละ กว่ากูจะฟันมึงได้นะ มึงลำบากลำบนจริงๆโอ้ย อุ้ย เอาดิอุ้ย ชิบหายแล้ว กว่ามันเรียกพี่มาแน่เลยอะ นานไงเรียกพี่มาจริงๆด้วย ขอโทษนะ พอดีว่า เราป้องกันได้อ่ะอ๋อหอ เฮ้ย แม่งทำกันแสบนัก มานี่ มึงเจอนี่หน่อยเป็นไงลำแสงที่แรงที่สุดของข้า พอๆกับซูพีมเลย ถ้าไม่รู้ว่าซูพีมมันคืออะไรก็คือไกอาซูพีมนั่นแหละ ร่างสุดยอดของอุลตร้าแมนไกอา แต่เหนือกว่าสุดยอดของไกอาซูพีมก็ซูเปอร์ซูพีมนะ ดาด้า ดาด้าจ๋า สวัสดีจ้า เอาเด้ อย่า ป้อมป้อมป้อม โอ้ย โอ้ยโอ้ย ไอ้นี่มันเหลี่ยมเยอะนะ จับใส่เขา ปาดลง เหมือนปาดเนยโอ้โห ช่างสรรหาคำเปรียบเปรยจริงๆสับลง ปาดขึ้นปาดขึ้นไม่มีดาบเดี๋ยวนะเสกดาบก่อน ลกลบล็อกลบนั่นแหละ เหยียบ แล้วก็ ตีลังกา ชาร์จพลัง เฮีย ชักดาบชักดาบ ชิง ปิ้ว โอ้ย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  จ้วง ปาขึ้น อีมึงให้กูเล่นดาบหน่อยมึงก็อยากป้องกันอย่างเดียวดิ จ้วง มันจะฟาดแล้วมันจะฟาดแล้ว เตะตัดขาก็ได้แม่งรำคาญว่ะ จ้วงเอ้ยไม่ใช่จ้วงนี่ควงสว่านเอาใหม่นะ ควงสว่าน อืม หลบกูเนี่ยนั่นแหละไอเนี่ย ควบแม่งเลยแล้วเลยอืม นั่นแหละ นั่นแหละไอ้หนูเดี๋ยวขอควงสว่านเล่นมาหนึ่ง ควงสว่าน เออนี่สิ นี่แหละ ลาก่อนไอ้หนู ลำแสงตัว X ไม่มีในร่างที่หนึ่งนะมีแต่ร่างที่สองที่จะมีลำแสงนี้ โอเคครับผมเราน่าจะเดินทางมาถึงตัวสุดท้ายแล้วไวเนาะ มาถึงตัวสุดท้ายกันแล้วอ่ะ เสียดายอ่ะอยากให้ไกอาที่สู้เป็นร่างซูพรีม เออเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนร่างเดี๋ยวนะถ้าจะเปลี่ยนร่างได้มันต้องเป็นไกอาร่างที่สองนี่ไกอาร่างแรกมันทำอะไรไม่ค่อยได้อะใช่ป่ะเออ แกทำอะไรไม่ค่อยได้งี้ก็เสร็จโจดิไอ้น้อง อืม ปาดลง มานี่มานี่มานี่ เหยียบ อืมคราวนี้แกขอเป็นกระสอบทรายให้ฉันก็ได้นะอืม โคตรมันเลยว่ะ ปิ้ว อะไร ชักดาบโอ๊ย โอ๊ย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  เอาเรื่องว่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย แม่ง มันต่อเนื่องเลยอะ เฮ้ย ไม่ให้กูเล่นดาบเลยเนาะโอ๊ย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  มาดิเอาดิ โอเค จ้วงจ้วงปาดขึ้น ปาดขึ้น <laughs> กูเล่นอะไรกูเนี่ย ผมว่า ตัวโอ สามเหลี่ยมเออสามเหลี่ยม ดีนะเปลี่ยนใจทันอะ อะไรน้อง ทำอะไรพี่ อืมเออโดนไปดิ อันนี้ไปก่อนอันนี้ไปก่อน เฮ้ยย่อ จุกจุกฮะจุกจุกมาก <laughs> นี่แม่งทำไมร่างที่สองแม่งแรงชิบหายเนี่ยแกอาไม่ใช่แกอาดิอากู เหยียบปาดลง โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไรทำอะไร อะไรอุ้ยอุ้ย ไอ้นี่มันก็เอาเรื่องอยู่นะ โอเค เตะตัดขาเตะตัดขานั่นแหละ เรามาเผด็จศึกกันดีกว่าทุกคน แต่ก่อนที่จะไปเผด็จศึกผมขอแอคเทอะไรก่อน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อืมมันต้องเผด็จศึกแบบนี้ นี่แหละไฮไลท์กูอือ จะขอใช้ลำแสงนี้แล้วกัน เห็นแกว่าแกเป็นพระเอก สวยครับผม เรียบร้อย โอเค ก็สำหรับอุลตร้าแมนอากูก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับทุกคน ตัวมันก็เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะโกงนะ เรื่องแบบลำแสงของมันก็รุนแรงเกือบทุกท่าเลย ไม่ใช่เกือบทุกท่า รุนแรงทุกท่า โดยเฉพาะลำแสงตัว X เนี่ย แรงที่สุดละ ถ้าให้แนะนำก็คือเล่นร่างที่สองก็แหละแรงสุด ร่างแรกนี้ไม่ค่อยแรง แต่ก็แรงอยู่ พอใช้ได้ แอนิเมชันก็ไม่ได้เยอะอะไรเท่าร่างที่สองนะ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกัน